มามาพี่น้องมามือนี่มา ป่นบักเขือครับ ขัวไข่หวยปีทั่วหานะครับเสียงเขาเลย ขัวไข่ ส้มครับ พี่เก้าแล้วพี่น้อง ส้มส้มส้ม ก่อนเย็นกับว่าดีเอฟซีครับ นอนหกกระเตือนครับ ฟันบัวท่านได้แปลงเอาหรอวะล่างหนาแล้วมื้อเช้าเนี่ยก็ลุกมันมา ให้อาหารไก่หาอาหารนั่นนั่นน่ะครับสวัสดี FC นะเท้า
สวัสดีค่ะ
ได้เห็นยังกินมื้อนี่
ซุปบะเขือจ้ะ
ซุปบักเขือจ้ากับข้าวเหนียวร้อนๆครับ มาเด้อพี่น้องปองไป FC สุขุมทุกคนครับ เจ๊งยังก็จะดีดปิ้งครับ ข้าวเหนียวข้าวหวานจ้า พี่น้องมา เปีย ซุปบักเขือ ครับ โอ้แซ่บพี่น้อง
หัวไข่เป็ด
ฮะ
หัวไข่เป็ด
หัวไข่เป็ดด้วยครับ ไข่เป็ดซื้อมาจากกัน สุพรรณบุรี หัวไข่ มาพี่น้องมา FC
เอาไปอย่างวะ
แซ่บครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ กด Subscribe ตามด้วยกระดิ่งครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของทางอูครับบักแตง ป่นบักเขือพี่น้อง แซ่บอยู่ครับ อุ้ยคำใหญ่คำเขาบานๆครับ
สมแล้ว
ครับ อยากจับ เสือมาว่าน ส้ม ย่างตับ ขัวไข่ ที่มี FC เบิ่งได้เป็นหยังเฒ่าเจ้า แซ่บปะ
จับจ้ะ ตัวกินเสื้อ
เราโดนกินเนาะอาจจะกินซุมื้อได้ครับกินซุมื้อ ถ้ากินซุมื้อนี่บ่แซ่บเนาะเฒ่าเนาะ
อ่ะ
ต้องอุดไทยเองเลยขี้คร้านตั้งกล้องพี่น้อง ตั้งกล้องบ่เห็นได้กิน นี่ครับ ควบคุมในพื้นที่เลย แตง ลูกค้าเข้ามาครับไป ครับ
จ้า แม่นจ้า ได้จ้าแป๊บนึงนะแต่ก็ยิงเขาอยู่ไหม
มาเลย จอพี่น้องลูกค้าโทรมาตะกี้นี่ นะครับเอา ขัดเวลากินข้าว
ซื้อหยังจ้า
ครับ
รักพ่อเรือแม่อากาศกอไก่จ้าเนาะ
โอ้แซ่บพี่น้อง
กรุณา
สมเนื้อ
กรุณาธรรมดาเนี่ยบ่จ้า บ้านเลขที่ 8 หมู่ 9 ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล รหัสไปรษณีย์จ้ะ 3 4บ้านคำอุดม
แซ่บพี่น้อง
เบอร์โทรที่ติดต่อได้ตลอดนะจ๊ะ 092 315
เขาเบิดเป็นตีบพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
096
หัวไข่มันแซ่บเนาะ
บ้านเลขที่8 หมู่ 9 ตำบลนาสวรรค์ ตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเนาะ 34280 จ้า
ครับ
0923154096เนาะ เก็บเงินปลายทาง3,000บ่จ้า3,000เด้อรับโทรศัพท์เพิ่นเด้อคันเคอรี่โทรหา ลุงมันเห็น เดี๋ยวต้องค่อยถามทางมันจ้า เบิ่งในคลิปก็ได้ตัว คลิปแม่จ้าคลิป YouTube แม่น้ำยาลงจานช่างอุดแม่
เดี๋ยว
คุยกับเพิ่นก็ได้เพิ่นสอน
เดี๋ยวยัง add ไลน์มาเดี๋ยว add ไลน์มาบอกเรา add ไลน์เบอร์นั่นมา
ถ้าของถึงแล้วจังค่อย
เออของคือโทรมา
ก็ได้จ้า แต่ว่าเบอร์พิมพ์มันเมมเบอร์นี้ไว้เด้อเพิ่นสิขึ้นไลน์เพิ่นเลย จ้าแล้วเพิ่นสิสอนทางไลน์ก็ได้จ้า จ้าแค่นี้แล้วจ้า จ้า
กินข้าวอยู่ดีๆลูกค้าโทรมาพี่น้องเอ้ย เขาว่างไหนนะครับ
เออ เอาเพิ่งเมมเบอร์เราไปก่อน
ฮะ
เมมเบอร์เราไปก่อน
ครับ ถึงมาขอเฟซมันมาขอหาที่แตกยังเฟซ มันแอด แซ่บไปน้อง เขาเบิดเป็นติ๊บหรอ ติ๊บมึงแล้ว จากเขาเต็มติ๊บ เบิดแองแสงพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้ กินข้าวแซ่บมันเป็นยังไงล่ะข้าวปนมะเขือเนาะมันแซ่บแท้เด้เนี่ย นะครับของเขา ตุยเข้าไป แตง ปิ้งตับ ครับมา เมื่อเขาเต็มมือพี่น้อง ไปบอกมันแสบ มาพี่น้องมา กูจะคำเขาคำใหญ่ๆพี่น้อง ตุ้ยเข้าไปมันค่อย เขาเบิ่งมือเลยตีมันบ่อ้วนแดงเด้ นายแบบว่าให้ลึงเนาะ เจ้าก็บ่กินส้มให้เบิดนะ นี่ครับส้มงัวครับ
เอาห่อสุดท้ายกินลง
ฮะ
เปิดแล้วเดี๋ยวห่อสุดท้ายนี่แหละ
มีบักพริกพร้อมมาพี่น้องใส่คำใหญ่ นี่น้อง รัวไข่ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ตามด้วยกระดิ่งปิ๊งปิ๊งครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม